สวัสดีนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน ในวันนี้เราก็จะมาเรียนในธรรมบทภาคที่แปดกันต่อ เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคที่สองในเรื่องกปิลมจฉะ ขอให้นักศึกษาทั้งหลายเปิดหนังสือธรรมบทไปที่หน้าสามเริ่มตั้งแต่เตกาลังกัตวาเทวโลเกนิพพัตติงสุเป็นต้นไป เตโจราขึ้นมานะครับ อันว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้น กัตวากระทำแล้ว กาลังซึ่งกาละ นิพพัตติงสุบังเกิดแล้ว เทวโลเก ในเทวโลก โจระเชตโก อันว่าโจรผู้เจริญที่สุด เชตกะเทวปุตโต เป็นเทพบุตรผู้เจริญที่สุด อโหสิได้เป็นแล้ว เตเทวปุตตาขึ้นมานะครับ อันว่าเทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้น สังสาริตวาท่องเที่ยวไปแล้ว เทวโลเก ในเทวโลก พุทธันตรัง สิ้นพุทธันดร เอกังหนึ่ง อนุโลมปฏิโลมวเสนะ ด้วยสามารถแห่งอันอนุโลมและอันปฏิโลม นิพพัตติงสุบังเกิดแล้ว เกวตะคาเม ในบ้านของชาวประมง ปัญจกุลสเต มีร้อยแห่งตระกูลห้าเป็นประมาณ คือประมาณห้าร้อยตระกูล สาวัตถีนครทวาเร ใกล้ประตูแห่งเมืองชื่อว่าสาวัตถี อิมัสมิงพุทธุปาเท ในการเป็นที่เสด็จอุบัติแห่งพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ เชษฐกะเทวปุตโต อันว่าเทพบุตรผู้เจริญที่สุด คันหิถือเอาแล้ว ปฏิสันทิง ซึ่งปฏิสนธิ เคเหในเรือน เกวตะเชษฐกัสสะ ของชาวประมงผู้เจริญที่สุด อิตเรเทวปุตตา อันว่าเทพบุตรทั้งหลายเหล่านอกนี้คันหิงสุขึ้นมานะครับ ถือเอาแล้ว ปฏิสนธิง ซึ่งปฏิสนธิ เคเหสุในเรือนทั้งหลาย อิตเรสุเหล่านอกนี้ ปฏิสันธิขานังจะ อันว่าอันถือเอาซึ่งปฏิสนธิด้วย มาตุกุจิโต นิคมนังจะ อันว่าอันออกจากท้องของมารดาด้วย เตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น อโหสิได้มีแล้ว เอกทิวเสเอวะ ในวันเดียวกันนั่นเทียว เอวัง ด้วยประการฉนี้ เกวตะเชตโก อันว่าชาวประมงผู้เจริญที่สุด จินเตตวาขึ้นมานะครับ จินเตตวาคิดแล้วว่า ทารกา อันว่าเด็กทั้งหลาย อันเยปิ แม้เหล่าอื่น อิมัสมิงคาเม ในบ้านนี้ ชาตา ผู้เกิดแล้ว อัจฉะในวันนี้ อัตถินุโข มีอยู่หรือหนอแล อิติดังนี้ปุคลังยังบุคคลปริเยสาเปตวาให้แสวงหาแล้วสุตวาฟังแล้วเตสังชาตะภาวังซึ่งความที่แห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้เกิดแล้วปุคลังยังบุคคลทาเปสิให้ให้แล้วโปสาวนิกังซึ่งทรัพย์อันเป็นค่าแห่งการเลี้ยงดูเตสังทารกานังแก่เด็กทั้งหลายเหล่านั้นจินตเนนะขึ้นมานะครับด้วยความคิดว่าเอเต ทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสายกาจักเป็นสหายปุตตะแห่งบุตรมะมะของเราภวิสันติจักเป็นอิติดังนี้เตทารกาอันว่าเด็กทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวงสหายกาเป็นเพื่อนสหปังสุกีลกาผู้เล่นซึ่งฝุ่นพร้อมกันหุตวาเป็นวยปัตตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งวัยอนุปุเพนะตามลำดับอเหสุงได้เป็นแล้วเตสังทารกานังแห่งเด็กทั้งหลายเหล่านั้นหนาเกวตะเชตกะปุตโต อ่านว่าบุตรของชาวประมงผู้เจริญที่สุดอัคคะปุริโสเป็นบุรุษผู้เลิศยะสโตจะโดยยศด้วยเตชะโตจะโดยเดชด้วยอโหสิได้เป็นแล้วกะปิโลปิโขแม้อันว่าภิกษุชื่อว่ากะปิละแลปจิตวาไม่แล้วนิระเยในนรกพุทธันตรังสิ้นพุทธันดรเอกังหนึ่งมหามัจโฉเป็นปลาตัวใหญ่สุวรรณวันโน มีสีเพียงดังสีแห่งทองทุกขันธมุขโขมีปากมีกลิ่นเหม็นหุตวาเป็นนิพพติบังเกิดแล้วอจิระวติยาในแม่น้ำชื่อว่าอจิระวดีตัสมิงกาเลในการนั้นวิปากาวเสเสนะด้วยวิบากอันเหลือลงอัฏฐะครั้งนั้นเอกทิวสังในวันหนึ่งเตสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายเหล่านั้นมันเตตวาขึ้นมานะครับปรึกษากันแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายพันธิสามะจักจับมัจเฉซึ่งปลาทั้งหลายอิติดังนี้ขเหตวาถือเอาแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายชาลาทีนี้มีแหเป็นต้นขิปิงสุเวียงไปแล้วณที่ยังในแม่น้ำอาถะครั้งนั้นโสมัชโฉอันว่าปลานั้นปาวิสิได้เข้าไปแล้วอันโตชาลังสู่ภายในแห่งแหเนสังสหายกานังของสหายทั้งหลายเหล่านั้นชนาอันว่าชนทั้งหลายเกวัตตะคามวาสิโนผู้อยู่ในบ้านของชาวประมงโดยปกติสัพเพทั้งปวงทิสวาเห็นแล้วตังมัดฉังซึ่งปลานั้นตัดบทเป็นอุจจาสัทธังบวกกับอากังสุนะครับอุจจากสัทธังตรงนี้เป็นศัพท์เดียวกันอากังสุได้กระทำแล้วอุจจาสัทธังซึ่งเสียงสูงว่าปุตตาอันว่าลูกทั้งหลายโนของเราทั้งหลายพันทันตาเมื่อจับมัดเฉ ซึ่งปลาทั้งหลายปะทมังครั้งแรกพันติงสุจับได้แล้วสุวรรณมัจฉังซึ่งปลาสีทองอิธานิในการนี้ราชานว่าพระราชาโนของเราทั้งหลายทัสติจากพระราชทานทนังซึ่งทรัพย์เป่าหูตังอันเพียงพออิติดังนี้สายการว่าสายทั้งหลายเตปิโขแม้เหล่านั้นแลปักขิปิตวาใส่เข้าแล้วมัดฉังซึ่งปลานาวายะในเรืออุขิปิตวายกขึ้นแล้วนาวังสู่เรืออาคะมังสุได้ไปแล้วสันติกังสู่สำนักรัญโยของพระราชาวัจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าเอตังวัตถุอันว่าวัตถุนั่นกิ่งอะไรอิติดังนี้รัญญาปิแม้อันพระราชาตังมัจฉังทิสวาวะทรงเห็นแล้วซึ่งปลานั้นเทียววุตเตตรัสแล้วอาหังสุกราบทูลแล้วว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพมัจโฉอันว่าปลาอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาทิสวาเห็นแล้วมัจฉังซึ่งปลาสุวรรณวันนังตัวมีสีเพียงดังสีแห่งทองจินเตตวาขึ้นมานะครับทรงดำริแล้วว่าสัทฐานว่าพระศาสดาชานิสติจักทรงทราบเอตัสสะสุวรรณการนังซึ่งเหตุแห่งปลานั่นเป็นทองอิติดังนี้เตสหายเกทรงยังสหายทั้งหลายเหล่านั้นคาหาเปตวาให้ถือเอาแล้วมัดฉังซึ่งปลาอาคามาสิได้เสด็จไปแล้วสันติกังสู่สำนักพระควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ามุเขครั้นเมื่อปากมัชเฉนะวิวตะมัตเตเอวะเป็นปากสักว่าอานปลาเปิดแล้วนั่นเทียวสันเตมีอยู่ตรงนี้ต้องแปลว่าเป็นนะครับเพราะว่าตะปัจจัยเป็นศัพท์สมาสไม่สามารถใช้เป็นกริยากุมภาคในประโยคแทรกได้สกละเชตวนังอันว่าพระเชตวันทั้งสิ้นทุกคันทังเป็นสถานที่มีกลิ่นเหม็นอติวิยะเกินเปรียบอโหสิได้เป็นแล้วราชาว่าพระราชาปุชิทูลถามแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดาว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมัจโฉอันว่าปลาสุวรรณวันโนเป็นสัตว์มีสีเพียงนางสีแห่งทองชาโตเกิดแล้วกัสมาเพราะเหตุอะไรจะอหนึ่งทุกคันโทอันว่ากลิ่นเหม็นวายติย่อมฟุ้งออกมุขโตจากปากอัสสะมัชสะของปลานั้นกัสมาเพราะเหตุไรอิติดังนี้สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหะตรัสแล้วว่าอยู่หน้าต่อไปนะครับมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอะยังมัจโฉอันว่าปลานี้ภิกขุเป็นภิกษุกะปิโลนามะชื่อว่ากะปิละปาวจเน ในปาพจน์ภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้ากัสสปัสสะพระนามว่ากัสสปะพระหุสุโตเป็นผู้มีสุตะมากมหาปริวาโรเป็นผู้มีบริวารหมู่ใหญ่อโหสิได้เป็นแล้วโสกปิโลอันว่ากปิละนั้นลาภตัณหายะอภิภูโตผู้อันความทยานอยากในลาภครอบงำแล้วอักโกสกะปริภาสโกผู้ทั้งด่าทั้งปริพาทภิกขูนังไปหักวิพัฒน์นะครับนวุปัจจัยนะครับตัวนี้ภิกขูนังซึ่งภิกษุทั้งหลายอักคันหันตานังผู้ไม่ถือเอาอยู่วจนังซึ่งคำอัตโนของตนศาสนังยังพระศาสนากัสสปะภควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะโอสักกาเปสิให้เสื่อมลงแล้วโสกปิโลนว่ากปิละนั้นนิพพติตวามันเกิดแล้วอวีจิมหิในอเวจีเตนะกัมเมนะเพราะกรรมนั้นมัจโฉเป็นปลาชาโตเกิดแล้วอิธานิในการนี้วิปากาวเสนะด้วยวิบากอันเหลือลงปณะก็โสกปิโลอันว่ากปิละนั้นวาเจสิบอกแล้วพุทธวจนังซึ่งพระพุทธพจน์กเถสิกล่าวแล้ววันนังซึ่งคุณอันบุคคลพึงพรรณนาพุทธะของพระพุทธเจ้าทีครตังตลอดกาลนานอย่างใดโสกปิโลนว่ากปิละนั้นปฏิลภิได้เฉพาะแล้วสุวรรณวันนังซึ่งสีเพียงดังสีแห่งทองอิมังนี้นิสันเทนะด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออกตัสสะกรรมัสสะแห่งกรรมนั้นกปิโลอ่านว่ากปิละอโกสกะปริภาสโกเป็นผู้ทั้งด่าทั้งบริพาทภิกขูนังซึ่งภิกษุทั้งหลายอโหสิได้เป็นแล้วอย่างใดอย่างนี้เป็นกิริยาปรามาสนะครับทุกขันโท อ่านว่ากลิ่นเหม็นวายติย่อมฟุ้งออกมุขโตจากปากอัสสะมัจจสะของปลานั้นเตนะกัมเมนะด้วยกรรมนั้นมหาราชะดูก่อนมหาบพิตรอหังอันว่าอาตมภาพนางมัจฉังยังปลานั้นกถาเปมิจะให้บอกอิติดังนี้ราชาว่าพระราชาอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญตุมเหอันว่าพระองค์นางมัจฉังยังปลานั้นกถาเปถะจงให้บอกเถิดอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้นสัตถานว่าพระศาสดาปุชิตรัสถามแล้วนางกะปิลังซึ่งปลานั้นว่าตะวะมะสิตัดบทเป็นตะวังบวกกับอสินะครับตะวังอันว่าเจ้ากะปิโล เป็นผู้ชื่อว่ากัปปิละอสิย่อมเป็นหรืออิติดังนี้โสมัชโฉนว่าปลานั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าอาหังอันว่าข้าพระองค์กัปปิโลเป็นผู้ชื่อว่ากัปปิละอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาปุจฉิตรัสถามแล้วว่าตวังว่าเธออาคโตเป็นผู้มาแล้วกุโตฐานโตแต่ที่ไหนอสิย่อมเป็นอิติดังนี้กะโสมัชโฉนว่าปลานั้นอาหะทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอหังอันว่าข้าพระองค์อาคโตเป็นผู้มาแล้วอเวจิมหานิรยโตแต่นรกใหญ่ชื่อว่าอเวจีอัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้สัทฐานว่าพระศาสดาปุจจิตรัสถามนะว่าโสธโนอันว่าโสธนะเชษฐภาติโกผู้เป็นพี่ชายผู้เจริญที่สุดเตของเจ้าคะโตไปแล้วขึ้นมานะครับกุหญิงฐานีในที่ไหนอิติดังนี้โสมัชโฉนว่าปลานั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโสโสธโนอันว่าพระเถระชื่อว่าโสธนะนั้นปรินิพพุโตปรินิพพานแล้วอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามว่าปณะก็สาธนีอ่านว่านางสาธนีมาตาผู้เป็นมารดาเตของเธอนิพพัตตาบังเกิดแล้วกหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้มัจโฉอันว่าปลาอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมาตาว่ามารดาเมของข้าพระองค์นิพพัตตาบังเกิดแล้วนิระเยในนรกอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามแล้วว่าตาปนาอันว่านางตาปนากนิฏฐภคินีผู้เป็นน้องสาวผู้น้อยที่สุดเตของเจ้านิพพัตตาบังเกิดแล้วกหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้โสมัชโฉนว่าปลานั้นอาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสาตาปนานว่านางตาปนานั้นนิพพัตตาบังเกิดแล้วมหานิรเยในมหานรกอิติดังนี้สถานว่าพระศาสดาปุจิตรัสถามนะว่าอิธานิในการนี้ตะวังอันว่าเจ้าคามิสสิจักไปกหังฐานีในที่ไหนอิติดังนี้โสมัชโฉนว่าปลานั้นวัตวาทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะหังอันว่าข้าพระองค์คามิสามิจักไปอเวจิมหานิรยังเอวะสู่มหานรกชื่อว่าอเวจีนั่นเทียวอิติดังนี้วิปติสาราภิภูโต ผู้อ่านความเดือดร้อนครอบงำแล้วปหาริตวาประหารแล้วนาวังซึ่งเรือสีเสนะด้วยศีรษะกัตตวากระทำแล้วกาลังซึ่งกาละตาวะเทวะในขณะนั้นนั่นเทียวนิพพัตติบังเกิดแล้วนิระเยในนรกมหาชโนอันว่ามหาชนสังวิโคเป็นผู้สลดแล้วโลมะหัตถชาโต เป็นผู้มีอันชูชันแห่งขนเกิดแล้ว อโหสิได้เป็นแล้ว ครับนี่ก็เป็นประโยคที่น่าสนใจประโยคหนึ่งในเรื่องกปิลมจฉะนะครับ ซึ่งเรื่องก็ยังไม่จบ แต่ในวันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่ง ฉะนั้นขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่ฟังจบในวันนี้แล้วก็กลับไปค้นคว้าเพิ่มเติมเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้นไป ขอให้นักศึกษาทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขและความเจริญในธรรมทุกท่านเทอญ